สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่วงเจาะลึกข้อมูลกันนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องวอร์เรน บัฟเฟตต์ค่ะ นักลงทุนระดับตำนานเลย
ครับผม
ณ พฤษภาคม 2025 เนี่ย ทรัพย์สินเขาก็ราวๆ 1.67 แสนล้านดอลลาร์แล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็ยังเป็นนักการกุศลคนสำคัญด้วย
ครับ เรียกว่าทั้งเก่งทั้งใจบุญเลยนะครับ
ใช่ค่ะ วันนี้เราเลยจะมาลองแกะรอยความคิดกลยุทธ์จากข้อมูลที่เรามีกันว่า เอ๊ะ เคล็ดลับความสำเร็จของเขาคืออะไรกันแน่
ครับ คือจุดเริ่มต้นสำคัญเลยนะครับ ต้องเข้าใจปรัชญาหลักของเขาก็คือ การลงทุนแบบเน้นคุณค่าหรือ value investing
อ๋อ ที่เรียนรู้มาจากเบนจามิน เกรแฮมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หลักการง่ายๆก็คือพยายามหาซื้อหุ้นดีๆนะครับ แต่ซื้อในราคาที่มันต่ำกว่ามูลค่าจริง ๆ ของมันมาก
การมองหามูลค่าที่แท้จริงเนี่ยแหละค่ะ ที่ดูจะเป็นหัวใจสำคัญเลย แล้วเขาเริ่มมองจากตรงไหนคะ ดูที่ตัวบริษัทเลย หรือดูตลาด
ๆ เขาจะโฟกัสไปที่ตัวธุรกิจเป็นหลักเลยครับ ไม่ใช่ดูแค่ราคาหุ้นที่วิ่งขึ้นลงรายวัน
อือฮึ
คือเขาไม่ค่อยสนใจว่าระยะสั้นตลาดกำลังเห่ออะไร หรือกังวลเรื่องอุปสงค์อุปทานช่วงสั้น ๆ เท่าไหร่
มีคำพูดหนึ่งของเขาที่ดิฉันว่าคมคายมากเลยนะคะ เขาบอกว่าในระยะสั้นตลาดคือเครื่องลงคะแนนเสียง แต่ในระยะยาวมันคือเครื่องชั่งน้ำหนัก
ครับผมคำนี้คลาสสิกมาก
ช่วยขยายความตรงนี้หน่อยได้ไหมคะ มันเหมือนกับว่าเราไม่ต้องไปสนใจความผันผวนสั้น ๆ เลยหรือเปล่า
ก็ใช่เลยครับ ประมาณนั้นเลย คือมันหมายถึงว่าช่วงแรก ๆ เนี่ย หุ้นอาจจะขึ้นขึ้นลงลงตามกระแสความนิยม เหมือนการโหวตลงคะแนนนะครับ
ค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่จะบอกมูลค่าจริง ๆ ก็คือ น้ำหนักของมัน
น้ำหนัก
ครับ ก็คือคุณภาพหรือว่ากำไรที่แท้จริงของธุรกิจนั้นๆนะครับ เป้าหมายของบัฟเฟตต์จริง ๆ คือการถือครองธุรกิจที่มันยอดเยี่ยมไปนานๆเลย ไม่ใช่การแบบเดาทางตลาดทำกำไรเร็วๆ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ถ้าอย่างนั้นเวลาเขาจะชั่งน้ำหนักธุรกิจเนี่ย เขาดูที่อะไรเป็นหลักเหรอคะ มีเกณฑ์อะไรที่แบบสำคัญสำคัญบ้างคะ
มีหลายอย่างเลยครับที่เขาพิจารณาอย่างแรกเลยก็คือ สุขภาพทางการเงิน แล้วก็ความเก่งในการทำกำไร
ค่ะ
เขาจะดูว่าบริษัทเนี้ยเอาเงินของผู้ถือหุ้นไปสร้างกำไรเพิ่มได้กิ่งแค่ไหน ก็ดูจากตัวเลขอย่าง ROE อัตราผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้น
อ๋อ ROE
ครับ ที่ต้องดีแบบต่อเนื่องกันหลาย ๆ ปีนะครับ ไม่ใช่ดีแค่ปีเดียว แล้วก็ต้องดีกว่าคู่แข่งในอุตสาหกรรมเดียวกันด้วย
อืม ต้องดูย้อนหลังนานเลยสิคะ
ใช่ครับ 5 ปี 10 ปีเลยครับ
แล้วก็อีกอย่างคือเขาชอบบริษัทที่ไม่ต้องพึ่งหนี้สินเยอะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ไม่ชอบก่อหนี้เยอะ
ๆ ค่ะ
ครับ เหมือนคนที่ไม่ชอบมีหนี้บัตรเครดิตเยอะ ๆ นะครับ ควรจะโตได้ด้วยกำไรของตัวเองมากกว่ากู้มาเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วก็ต้องดูอัตรากำไรหรือ profit margins ด้วย ต้องสูงแล้วก็สม่ำเสมอ อันนี้มันบอกว่าบริษัทคุมค่าใช้จ่ายเก่ง หรืออาจจะมีอำนาจต่อรองตั้งราคาสินค้าที่ดี
ฟังดูเหมือนเขาเน้นความแข็งแกร่งจากข้างในมากเลยนะคะ
ถูกต้องครับ และอีกปัจจัยที่สำคัญมาก ๆ เลยที่บัฟเฟตต์มองหาคือสิ่งที่เขาเรียกว่า คูเมืองป้องกันหรือ protective moat
คูเมืองหมายถึงยังไงคะ
ก็คือความได้เปรียบทางการแข่งขันที่มันยั่งยืนนะครับ เป็นเหมือนปราการปกป้องทำให้คู่แข่งเข้ามาตีตลาดได้ยากมากๆ
อ๋อค่ะ
อาจจะเป็นแบรนด์ที่แข็งแกร่งมากๆเลย หรือมีเครือข่ายที่กว้างขวาง ต้นทุนต่ำกว่าคนอื่น หรือมีข้อได้เปรียบจากกฎอะไรบางอย่าง
อืมอืม
อันนี้แหละครับที่ทำให้เขามั่นใจในธุรกิจนั้นๆ แบบยาวๆได้ แม้ว่าสภาพแวดล้อมอาจจะเปลี่ยนไปบ้าง
แต่เอ๊ะ ในโลกธุรกิจที่มันเปลี่ยนเร็วมากๆ แบบนี้นะคะ คูเมืองพวกนี้มันจะยังแข็งแรงพอไปตลอดได้จริงๆเหรอคะ
นั่นเป็นคำถามที่ดีเลยครับ และก็เป็นความท้าทายจริงๆ
ค่ะ
บัฟเฟตเองเขาก็ค่อนข้างระมัดระวังนะครับ เขาจะลงทุนในสิ่งที่เขาเข้าใจจริง ๆ เท่านั้น แล้วก็ต้องประเมินได้ด้วยว่าไอ้ความได้เปรียบที่ว่าเนี่ยมันยั่งยืนแค่ไหน
อืมอืม
ซึ่งก็นำไปสู่ปัจจัยสุดท้ายครับ คือราคาต้องสมเหตุสมผลด้วย
อ๋อ ต่อให้ดีแค่ไหนแต่แพงไปก็ไม่เอา
ใช่ครับ ไม่ซื้อเลย เขาจะพยายามประเมินมูลค่าที่แท้จริงของบริษัทก่อน ซึ่งมันรวมทุกอย่างเลยนะ สินทรัพย์กำไรในอนาคต หรือแม้แต่ค่าความนิยมของแบรนด์
ค่ะ
แล้วก็เอาไปเทียบกับราคาในตลาดหุ้น ถ้ามันถูกกว่ามูลค่าที่ควรจะเป็นมากๆจริง ๆ แบบมีส่วนเผื่อเยอะๆนะครับ ถึงจะน่าสนใจลงทุน
การรอจังหวะแบบนี้ทำให้นึกถึงคำแนะนำของเขาเลยค่ะ ที่เปรียบการลงทุนเหมือนตีเบสบอลว่าไม่ต้องเหวี่ยงไม้ทุกลูก
ใช่เลยครับ มันคือการอดทนรอลูกสวยๆ หรือโอกาสลงทุนที่เรามั่นใจจริง ๆ เท่านั้น หลังจากศึกษามาดีแล้ว
ไม่ต้องรีบตามกระแส
ครับ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับกฎข้อแรกของเขาเลย คืออย่าขาดทุน never lose money
ค่ะสำคัญมาก
ครับ การไม่ขาดทุนเนี่ยสำคัญกว่าการพยายามทำกำไรสูงสุดเสมอ และเขายังบอกอีกว่า ถ้าไม่เต็มใจถือหุ้น 10 ปี ก็อย่าคิดถือมันแค่ 10 นาที คือเน้นมองยาวมากๆ
โห ชัดเจนเลยค่ะ
ครับ แล้วก็ยังชอบธุรกิจที่แบบแม้แต่คนโง่ก็บริหารได้ คือพื้นฐานมันต้องแกร่งมากๆด้วยตัวมันเองอยู่แล้ว
นอกจากเรื่องลงทุน เขายังน่าชื่นชมเรื่องการกุศลด้วยนะคะ เป็นผู้ร่วมก่อตั้งโครงการ Giving Pledge กับ Bill Gates
ใช่ครับ ชวนมหาเศรษฐีมาบริจาคทรัพย์สินกัน ซึ่งบิลเกตส์เคยเล่าไว้นะครับว่าบัฟเฟตต์เป็นคนถ่อมตัวมากๆ ชอบอ่าน ชอบคิดวิเคราะห์เยอะๆ มีวินัยสูง
ค่ะ
แล้วก็จะลงทุนเฉพาะสิ่งที่เขาเข้าใจจริง ๆ เท่านั้น ซึ่งนี่อาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงไม่ค่อยลงทุนในบริษัทเทคโนโลยีเท่าไหร่
อ๋อ เพราะอาจจะมองว่ามันเปลี่ยนเร็วเกินไป หรือคาดเดาผู้ชนะระยะยาวยาก
น่าจะประมาณนั้นแหละครับสำหรับมุมมองของเขา
สรุปแล้ว หัวใจสำคัญของสไตล์บัฟเฟตก็คือ การมองหาคุณค่าที่แท้จริงของธุรกิจ การลงทุนระยะยาว ความอดทน แล้วก็ต้องเข้าใจธุรกิจนั้นๆ อย่างลึกซึ้งจริง ๆ ก่อนตัดสินใจ
ครับ เป็นแนวทางที่พิสูจน์ตัวเองมานานมากแล้วนะครับ เน้นความเข้าใจพื้นฐานจริง ๆ มากกว่าการไปเก็งกำไรระยะสั้นกับราคาหุ้น
ก่อนจะจากการวันนี้ มีคำถามทิ้งท้ายให้ลองไปคิดตามกันดูนะคะ ถ้าเราลองเปลี่ยนโฟกัสจากการเฝ้าดูราคาหุ้นที่มันผันผวนขึ้นลงรายวันเนี่ย มาเป็นการพยายามทำความเข้าใจตัวธุรกิจที่อยู่เบื้องหลังอย่างแท้จริง มันจะเปลี่ยนมุมมองและวิธีตัดสินใจลงทุนของเราไปได้ยังไงบ้าง